สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various ตอนนี้นะคะในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเมืองไทยเราก็ทุกภาคเลยค่ะ อากาศร้อนแล้วก็แดดแรงมากเลยค่ะ ไม้ที่ปลูกบางต้นก็ทนไม่ไหวค่ะ กลับดาวกันไปเลยค่ะ แล้วพอมาช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ กระหน่ำเลยค่ะ คุณยายก็จะมาแนะนำต้นไม้ที่ปลูกกลางแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แดดแรงฝนกระหน่ำก็ไม่ตายค่ะ อันนี้ผ่านค่ะตัวนี้ผ่านช่วงแดดแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ฝนตกกระหน่ำเลยค่ะ แต่ก็ไม่ตายนะคะ แล้วก็ออกดอกให้ชมตลอดปีอีกด้วยค่ะ น้องคือยี่โถแคระค่ะ กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ จะปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ อันนี้ของคุณยายปลูกในกระถาง เพราะว่าไม่มีที่ค่ะที่จำกัดค่ะ ถิ่นกำเนิดมาจากรัฐฮาวาย เป็นต้นไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ ถ้าเลี้ยงเต็มที่เลยก็จะสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เมตรครึ่งนะคะ พุ่มก็จะเป็นพุ่มกลมค่ะ กิ่งที่แตกมาใหม่ก็จะมีสีเขียวนะคะ แต่พอเริ่มแก่กิ่งก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีเขียว แล้วพอแก่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบเลี้ยงเดี่ยว สีเขียวสดเลยค่ะ ดอกมีหลายสีให้เลือกนะคะ มีสีชมพูหวานใสนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ สีชมพูหวานใสค่ะ แล้วก็มีชมพูเข้ม แล้วก็สีขาวนะคะ ดอกจะเป็นช่อค่ะ อยู่ตรงปลายยอด ปลายยอดแบบนี้ค่ะนะคะ แต่ละช่อก็จะมีดอกย่อยๆจำนวนมากเลยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับยี่โถต้นใหญ่ๆละ ยี่โถแคระเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ การปลูกชอบวัสดุปลูกร่วนซุยค่ะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ ถ้าวัสดุปลูกเก็บน้ำมากเกินไป รากก็จะเน่าตายได้ค่ะ ของคุณยายนะคะ วัสดุปลูกก็จะใช้ดินหนึ่งส่วนค่ะ กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนค่ะสำหรับการปลูกนะคะ คุณยายก็จะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะคะ ไม่เช่นนั้นคลิปนี้ก็จะยาวเกินไป อันนี้ก็พาน้องมาแค่แนะนำก่อนนะคะว่าทนแดด ทนฝนค่ะ ออกดอกทั้งปีค่ะสำหรับการดูแลน้องชอบแดดค่ะ อย่างที่คุณยายบอกนะคะ ชอบอากาศอากาศร้อนบ้านเรา แดดแรงๆบ้านเราเนี่ยน้องเหมาะมากเลยค่ะ คุณยายก็วางกระถางไว้กลางแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ การรดน้ำ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ทำง่ายๆค่ะ ตัดออกมาแล้วก็ปักชำน้ำไว้นะคะ หรือว่าตัดออกมาจะปักชำในวัสดุปลูกก็ได้ค่ะ สวยสดใส ทนแดด แล้วก็เลี้ยงง่ายจริงๆเลยค่ะ สำหรับต้นนี้ ยี่โถแคระลองหามาปลูกกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ